เจ๊มาตามคำเรียกร้องนะคะ หลายคนถามว่าพี่ปู้หายไปไหนพอมาถึงกรุงเทพก็ไม่อัด Socialcam เลยตอนนี้มาอัดแล้วนะ วันนี้ก็ จริงๆเราไม่ได้กะจะใส่หมวกหรืออะไรหรอก แต่ว่า พอดีหมวกมันเข้ากับเนื้อผ้า ก็เลยเอามาใส่เล่นถ่ายรูปนะคะ ก็ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะไปลองชุดงานมั่น ไปกับชยพลนะคะ เดี๋ยวชยพลมาแล้วชยพลมานี่หน่อยชยพลมานี่หน่อย
ไม่ไป
มาหน่อย
ใส่เข็มขัดอยู่
ไม่ยอมมา ให้ดูท้องนะ ท้องให้ดูท้อง ท้อง เอามาอย่างเงี้ย ชยพลนี่นะคะ
เนี่ยครับ
ไปก่อนละ เดี๋ยวไปถึงร้านยังไง ถ้าสะดวกหรือว่ามีเวลาก็จะถ่ายอีกนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย